风云涌四海间，风云涌四海间。一双眼看世间，一双眼看世间。盘山越岭不知倦，盘山越岭不知倦。踏水寻源心无畏，踏水寻源心无畏。天地为家我为王，天地为家我为王。命运在手由我闯，命运在手由我闯。以后望问是为震八方，以后望问是为震八方。一根铁棒定乾坤，一根铁棒定乾坤。不败天地，不惧神佛。我命由我不由天，我命由我不由天。花果山上逍遥自在，花果山逍遥自在。寻仙问道求长生，寻仙问道求长生。七十二变筋斗云，七十这变筋斗云。
ยอดเขาสั่นสะเทือน วานรตนหนึ่งกำเนิดขึ้นจากหิน วานรน้อยลืมตาครั้งแรกท่ามกลางหมอกสีทองที่จางลง ละอองทองคำหมุนวนรอบกาย เหมือนเป็นลมหายใจของฟ้า เศษซากลอยวนรอบตัว ถูกพัดด้วยสายลมที่เงียบงัน เขาสัมผัสเถ้าเรืองแสงก่อนได้ยินเสียงโบราณในจิตใจ วานรน้อยปีนป่ายรากไม้ แต่รากหนึ่งหักจนเขาร่วงหล่น เงาสะท้อนในน้ำเปลี่ยนร่างไปมาระหว่างเด็กน้อยกับอสูร บนหน้าผาสูง เขามองพายุแห่งชะตากรรมที่กำลังเคลื่อนตัวมา ในป่ากระจก แสงจากดวงแก้วดับลงตามทุกย่างก้าวของเขา เขายื่นมือสู่หัวใจผลึกกลางความมืดมิด แววตาเต็มไปด้วยคำถาม พื้นใต้เท้าพังทลายลง เขาร่วงสู่หุบเหวที่มองไม่เห็นก้น ร่างของเขาร่วงผ่านรากไม้เรืองแสงที่หมุนวนไม่รู้จบ เขานอนแน่นนิ่งบนพื้น ก่อนจะค่อยๆพยุงตัวลุกขึ้นอีกครั้ง เมื่อเดินเข้าสู่โพรงแสง ละอองพลังก็หมุนวนราวกับเรียกหา นิ้วที่แตะผิวน้ำเผยภาพดวงตาเรืองแสงแห่งอนาคต เมื่อสัมผัสอักษรโบราณ รากไม้ก็คลายตัวออกมาราวรับรู้ ย่างเท้าผ่านหุบกระดูก แสงสว่างใจกลางหุบก็เจิดจ้าขึ้น ทันทีที่เท้าแตะบันไดลอยฟ้า เวลาและมิติพลันสั่นไหว เขาก้าวผ่านกระจกต่างมิติ แต่เงาในนั้นกลับแสยะยิ้มท้าทาย เขากำหมัดแน่นกลางวงอักขระ จนเกิดเป็นพายุพลังหมุนวน ลำแสงจากฟ้าฟาดลงบนร่าง ปลุกพลังที่หลับไหลให้ตื่นขึ้น หลังแสงสว่างจางลง ร่างที่แน่นนิ่งก็เริ่มขยับจากปลายนิ้ว เขาเดินลึกในเขาวงกตรากไม้ ได้ยินเสียงกระซิบตามจังหวะหัวใจ เงาสะท้อนในน้ำเต็มไปด้วยอารมณ์ กลายเป็นคำถามที่ตอบไม่ได้ เมื่อสัมผัสอักขระไม้โบราณ พลังก็ผลักร่างเขากลับมาราวไม่ยอมรับ เขาก้าวสู่เรือนราก แสงใต้ฝ่าเท้าสว่างวาบเหมือนชะตาได้เริ่มแล้ว ต้นไม้ขาวไร้ใบกลางน้ำพลันส่องสว่างขึ้นเองเมื่อเขามาถึง หน้ากากวานร 12 อันลอยล้อมรอบ แสงจากดวงตาจับจ้องมา พลังในกายไหลเวียนรุนแรง จนรากไม้รอบตัวบิดเบี้ยวหลบหลีก เสียงร้องคำรามก้อง ปลดปล่อยคลื่นพลังมหาศาลออกมา เขาทรุดเข่าลงกลางเถ้าถ่าน มือที่ส่องแสงบอกว่าเขาเปลี่ยนไปแล้ว เขายืนนิ่งกลางความเสียหาย ใบไม้ที่ร่วงหล่นคือคำตัดสิน เงาสะท้อนคือภาพของนักรบและเปลวเพลิงที่พร้อมทำลายล้าง เขาก้าวเดินอีกครั้งตามเสียงเรียกปริศนาจากใต้รากไม้ เบื้องหน้าคือประตูโบราณ สัญลักษณ์บนบานประตูสว่างขึ้นเมื่อสัมผัส เพียงเหยียบลงบนแท่นบูชา เปลวไฟโบราณก็ลุกโชนต้อนรับ เปลวไฟฉายภาพเรื่องราวของบรรพชน ทั้งกบฏและราชัน เมื่อเขาหยุดนิ่งและตั้งใจฟัง ทุกสิ่งรอบตัวก็หยุดเคลื่อนไหว ร่างของเขาลอยขึ้นบัดนี้ เปลวเพลิงยอมรับฟังคำสั่ง เสียงจากฟ้าก้องถามกลับมาว่า เจ้าพร้อมแล้วหรือยัง ฟ้าคำรามตอบรับ ลำแสงสวรรค์ยืนยันการตื่นของผู้ถือกระบอง ลำแสงนั้นยังคงรออยู่ เขาจึงตัดสินใจเดินต่อไปข้างหน้า แม้หนทางจะอันตราย แต่เขาไม่อาจหันหลังกลับได้อีก เมื่อก้าวสู่เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ ลิงหินผู้พิทักษ์พลันลืมตา เสียงเท้าก้องในอุโมงค์โบราณ แสงสลักบนกำแพงเรืองขึ้นนำทาง เมื่อเจอสามทางแยกเขาตัดสินใจเลือกเดินสู่เส้นทางแห่งแสง แสงของอดีตสาดส่องกระทบกาย สั่นสะเทือนทุกลมหายใจ เปลวเพลิงที่โอบล้อมทดสอบจิตใจ ก่อนพลังแท้จริงจะถือกำเนิด เงาที่สะท้อนในน้ำคือความกลัวที่อยู่ในใจของเขาเอง กลางความมืดมิด เสียงหัวใจนำทางเขาสู่อาวุธในตำนาน มือของเขาเอื้อมไปเกือบถึงแก่นแท้ของพลังที่สูญหายไป ในศาลเจ้าใต้ภูเขา อักษรโบราณหมุนรอบตัวดังเสียงบรรพชน กลางวงยันต์แปดทิศ สวรรค์กำลังรวมพลังสู่ฝ่ามือ เมื่อสัมผัสกระบอง พลังมหาศาลก็แล่นสู่ร่าง อาวุธได้เลือกนายแล้ว วิหารสั่นสะเทือนรุนแรง พลังที่เพิ่งตื่นขึ้นใหม่ยังยากจะควบคุม
攀山越岭不知倦，攀山越岭不知倦。踏水寻源心无畏，踏水寻源心无畏。天地为家我为王，天地为家我为王。命运在手由我创，命运在手由我创。以后望文是威震八方，以后望文是威震八方。一根铁棒定乾坤，一根铁棒定乾坤。五百天地不惧山峰，我命由我不由天，我命由我不由天。花果山上逍遥自在，花果山逍遥自在。寻仙问道求长生，寻仙问道求长生。七十二变筋斗云，七十二变筋斗云。
แรงปะทะสุดท้ายกลืนทุกสิ่งหายไปในแสงสีทอง เขาทรุดลงนั่งลงกลางลานว่าง พร้อมรอยยิ้มบางเบาบนใบหน้า บัดนี้ ร่างของโชคชะตาพร้อมแล้วที่จะก้าวสู่ประตูเมฆา กระบองอาจหนักเพียงหนึ่ง แต่เงาของตำนานไม่มีผู้ใดแบกได้สิ้น
我命由我不由天，我命由我不由天。